ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านครับวันนี้มาหานกฝึกกับนกกำลังติดเฉลยเนาะมีเนาะอันนี้สวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับโอ้นี่จะแบ่งกี่ตัวมีที่จะให้ FC กี่ตัวประมาณ
ประมาณ4 ตัว
3-4 ตัวเนาะเดี๋ยวผมต้องดูก่อน
ประมาณ 3-4 ตัวต้องดู
อันนี้ พี่ณพามาอะไรไม่รู้โอ้โห ลัดป่ามะขามมาครับไม่มีทาง
ตามสายไฟตามสายไฟมา
ตามสายไฟนี่ครับมาบ้าน
ตามสายไฟตามสายไฟ
นี่ประมาณ2 กิโลอะครับได้อยู่เนี่ยติดอยู่บนเขา
เขาเลยเปล่า
อ้าว
เขาผาแดงเลยเปล่า
<laughs> นกเขาได้
ถ้าไม่ใช่นกเขา
อันนี้ต่อในบนเขาเนาะ
อะไร
นี่ครับ โอ้ยพากันลัดป่ามาดู ทางมีนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะพอมาตรงนี้เจอทาง
ทางล่างทางล่าง
เป็นทางลูกรังนะครับแล้วพาลงเขาดิ่งลงมาอย่างนี้ <laughs> โอ้นี่อันนี้เป็นทางนาเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงนก
ห้างนาห้างนาเลี้ยงไก่
เดี๋ยวอยู่บ้านนู้นอีกกี่ตัวนะ2
สอง
สอง
โอเคอ่ะตัวไหนตัวนี้เอาลงมาเลยเอาลงมาเลย ตัวนี้หลิวเฟืองใช่ไหมครับ
อ่า
เฟือง
กลางไปหาใหญ่
กลางไม่หายใหญ่
ตัวเนี้ยเหรอครับ
อ่า
ตัวเล็กแต่จัดนะ
เออ
<laughs> ติดเฉลยแล้ว2 ตัวเนาะ
ใช่
มีคารมนกภูเขาแท้นะครับโอ้โห มาทางมายากกระดันโดนมาลองจดดูมันจะคูเปล่าไม่เคยจดนะครับนก
ไม่เคยไม่เคย
อ้าวตัวนั้น อันนั้นก็อันนี้กี่อันนั้นนก
อันนั้นสองกุ๊กห้อย
สองกุกห้อยคูอ่าง1 คำมีอ่างติด1คำ
อ่า อ่า อ่า
เอาดูมันจะคูไหม ตัวนั้นนกขนไม่ค่อยสวยแต่จวดเข้าพเนียดหลายรอบแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ดู มันมีอ่างเป็นบางทีเนาะ
เออ
โอ้
อืม
นี่กลางไปใหญ่
กลางใหญ่
เออ ตัวเนี้ยตัวต่อ
หลายรอบแล้วแต่เพิ่งติดเฉลย2แล้วกำลังเข้าฝึกแต่อายุกี่ปีตัวเนี้ย
โอ้ประมาณ2 ปี
2 ปี
2-3 ปีแล้วตัวเนี้
2 ปีกว่า
ยมัน2 ปีกว่าแต่ไม่ได้ฝึกมัน
นั่นนะครับตัวนั้น นั่นก็นกใหม่
นกแก่ครู นั่นนกใหม่ยังไม่เคยเข้า
นกใหม่เอาไว้รอบหลังให้มันอายุดีๆกันเดี๋ยวปล่อยมันคูณกันครับให้
อ่า อ่า
FC ดู
ให้ FC ดู
อ๋อ
โอ้นั่นก็หัดขัน
อันนี้ก็นันนกแล้ว
นี่นะครับทรงไม่สวยแต่โอ้โห
นกภูเขา
นี่ครับไม่สวยอย่างงี้แบบพวกลุงแก่ครับนกไม่ค่อยสวยแต่มัน คุณภาพการขันการอะไรตัวนี้เข้าพเนียดประมาณกี่ทีแล้ว
โอ้
โอ้ย
เยอะแต่ยังไม่ทันได้ติดเลยเ
โอ้โหเยอะ
เยอะ
พราะว่าเอาขึ้นไปตามวันนี้
โน่นอยู่อีกบ้านนึงอ่ะ
นู่น อยู่กลาง
ฝึกเสร็จ เอมนะมาเล่นต่อ
นี่ครับ อายุดีๆทั้งนั้นนะครับท่านอะไรสนใจ
อายุดี
อืม
ที่เขาจะแบ่งผมก็โอ้โหดันด้นมาเลย
อืมอืมอืม
อันนี้ในเขาเลยนะ
ตัวนี้เสียงเล็ก
อืม
มีคารมเหมือนกันตัวนี้
พอมี
ทรงไม่สวยนะนกตัวเนี้ยแต่จวด นี่ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่หลิ่วเฟืองอันนี้สองกุกห้อย
เครื่อง
แล้วเวลานกเข้าจะมีอ่างมาคำหนึ่งประมาณนี้ครับมันจะมีบ้างไม่มีบ้าง นู่นนะครับ
อ้าว นกบุตรตำรวจไอ้นกไอ้นู่นน่ะ
โอ้ยอันนั้นมันเสียงมันตอก
เออ
โอ้โห
เออเออมันขันไม่ออกเอง
กำลังหัดขันเนาะ
มันขันไม่ออก
<laughs> กอกกอกเอานี่ตัวจวดอยู่นี่ครับ
เออ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงแล้วทีนี้ดูลายเดี๋ยวจะไปบ้านนู่นอีกเนาะ
อ่า
เพราะว่ามีอยู่อันนี้อยู่สองตัวน่าจะขนไปไว้ด้วยกันหมดเนาะ <laughs> อันนี้ก็ต้องขึ้นเขาไปอีกนะครับขึ้นเขากลับไปอีกบ้านหนึ่ง ตัวนี้ลายสวยนะครับหางปุ้นนะครับนกเข้าพเนียดเอาพเนียดมาชมด้วย ใบไม้ยังไม่ทันแก่เลย
โอ้ยไม่ แห้งคาแล้วเนี่ย
เพิ่งไปมายังไม่นานเอาตัวไหนไปต่อครับตัวนี้ใช่ไหมหรือสองสลับ
สลับกัน
อ๋อตัวนี้นะครับตัวนี้ติดเฉลยแล้วสองตัว ราคาตาม อะไรนะเขาเรียกตามเกรด
ตามเกณฑ์
ตามความสามารถนก นี่ก็กำลังนกกำลังจะดาวรุ่งนะครับตัวนี้ก็เข้าพเนียดหลายรอบละตัวนี้ นี่ทรงไม่สวยแต่จวดตัวนี้นะครับ
นกไม้
ฮะ
นกไม้
สองห้อย
ไหวไม่นิ่งยังอ่ะ
นี่ดูพเนียด
เออ
ใหญ่
<laughs> ใบไม้ไม่ทันแกะเลยได้ไหมไปรอบล่าสุดเนี่ยโอ้
ก็ไปได้นกต่อมาไง
เอาตัวไหนไปต่อ
เนี่ย
อ๋อเนี่ยไปต่อนกนี่ครับขนยังติดอยู่เลย
เออ เออ ได้นกต่อเรียกว่านั้นนู้นนกต่อใครก็ใส่กับไรขามาด้วย
อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วเราเลี้ยงไว้ใช่ไหมอยู่บ้าน
นู่นอยู่ ไอ้ทุนขอไว้น่ะบ้าน
บ้าน
อ๋อ
ที่ตอนนั่นพาไปต่อนกเขาชวาน่ะ
ไอ้ทุนน่ะ
อ๋อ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 นี่นะครับอ้าว
บ้านไอ้ทุนน่ะ
ตัวนี้ต่อได้นกต่อแล้ว <laughs> ตัวนี้
นกต่อเลย
ปาก เบาดีทั้งคู่ครับนะ
ปากเบาดีตัวเนี้ย
ปากเบาดีทั้งคู่เนาะ
ปากเบาดีทั้งคู่
อันนี้ก็ตามนกฝึกเนาะมันก็
อ่า อ่าใช่
ขึ้นแป๊บนึงก็ขันแต่อันนี้หลายรอบแล้วไอ้ตัวนี้ติดเฉลยแล้ว
อ่า อ่าตัวนี้เลยสองตัวแล้ว
นี่นิ่งแล้วนกนิ่งแล้วนะครับแปลกนะเพราะว่าอายุมันดีแล้วครับ2
อายุมันดี
อ่า
ปีเข้า3 ปีแล้ว
อายุมันดีแล้ว
นกใหม่โอ้โหคนนกภูเขาเข้าไกลอย่างนี้ไม่ได้หรอก
โอ้ยภูเขาแท้ครับพี่น้อง <laughs> ผมยอมเลยโอ้ยที่แรกว่าจะชวนพี่นากลับแล้วทางอะไรไม่รู้พากันลัดป่ามะขามมาลอดใต้มะขามมา ใต้พุ่มมะขาม
นี่ไอ้สองปุกเสียงใหญ่
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ยัง
เอาไว้
เพิ่งจะเริ่ม
เอาไว้รอ
ไอ้นี่เขาข่มมันอยู่นี่ไอ้นี่มันก็ใกล้จะไล่เข้าพะเนียดแล้วเนี่ยมันไม่ทำเออ
รออายุดีๆค่อยแบ่ง FC เนาะ
อ่า
เอาไอตัวมันที่เรา
เอาที่
เห็นนู่น
อ่าเอาที่เราเห็น
เห็นไว้ก่อน
นี่ครับนกสายภูเขา
อ่า
ทีมงานก็ แบ่งผมก็โอ้ยไม่ค่อยมีเวลาก็ให้พี่ณนั่นพามาเพราะว่าทีมงานเยอะเนาะแถวนี้เล่นนกประมาณเอาประมาณกี่คนแถวเนี้ย
อ่าใช่
โอ้โหที่พาไปอ่ะ
น่าจะ10ไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
ถ้ามีนกแต่ละเจ้าไม่ใช่น้อยตัวนะครับ
อ่า
แต่มันก็อย่างว่ามีแต่นกใหม่ๆที่ว่าเพิ่งขึ้นกรงไว้ครับไอ้
เออ ใช่
พวกนกฝึกนี่มันก็ยากนกต่อนี่ยิ่งยากเลยครับ
ใช่ ไม่
นี่ครับอันนี้ก็
อยาก
ขอแบ่งเอาตัวเนี้ย
อ่า
ท่านใดสนใจใครไวก็ได้ไปเนาะเพราะว่านกมันก็นี่นะครับ นี่ตัวนี้สาย
นกนิ่งนกนิ่ง
ภูเขานิ่งแล้วตัวนี้ตัวไม่ใหญ่มากแต่สวยทรงปีกล้วยอกนูนๆอกใหญ่ๆนะครับ
ถือว่านิ่งเลย
เล็บเล็บสมบูรณ์ตัวนี้สมบูรณ์ทุกอย่าง
สมบูรณ์
ตัวนี้ขนไม่สวยแต่ จ๊วด
อ่า
<laughs> จัดตัวนี้ สองห้อยเสียงเล็กราคาตาม
หอยเล็ก
เกรดนะครับ
หกล่องว่ะ
เอาเดี๋ยว
ใช่ตัวไหนของวิทูลที่เอามาล่าสุด
<laughs> ถามกันแล้วนก <laughs> นกมันเยอะ
มาล่าสุด
นกใหม่
ไอ้หลิ่วเฟืองเสียงใหญ่อะ
ตัวนี้
ตายตกล่องอ่ะ
หลิ่วเฟืองนะครับหลิ่วเฟือง ตัวนี้สองห้อยมีอ่างติดคำหนึ่งอันนี้เฟืองประมาณกี่คำครับ
ไอ้นี่ ประมาณคำนึง
อ๋อมันมีอ๋อเฟืองต้นมันกับเป็นหนักกุกนะครับ
เฟืองต้นแล้วก็กุก แล้วก็กุก
แต่อกโอ้โหอกนูนเลยครับตัวนี้
แต่ ถ้าขอให้นกบินผ่านอย่างเดียวอ่ะ
เป็นนก ตัวนี้คูข้ามต้นใช่ไหม
ตัวเนี้ย
<laughs> บินผ่านไม่ได้คูเลย
บินผ่านเป็นเรียกเป็นครูเลยมันอ่ะ ขนาดไปนกสองตัวนะ
นั่นนะครับนกมันกำลังดาวรุ่งกำลังเล่น นี่ครับต้องนกอย่างนี้ครับไปมันจะรู้ใจครับถ้าไปฝึกเอาเองฝึกต่อเองแต่ตัวนี้นั้นว่านกบินผ่านนี่คูรัดเลยนะครับ
ครูรัดเลยตัวนี้
นี่หลิ่วเฟืองตัวนี้เฉลยสองตัวละแก่คู
เป็นนกแก่ครู เป็นนกแก่ครู
จะเรียกแก่คูเนาะมีคารมเหมือนกัน นี่ครับเป็นนกภูเขา นี่ครับอันนี้อยู่บนเขานะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นที่ตีนเขา แต่ไอ้ขึ้นไปนี่ก็เป็นเขาอีกครับในบางเนี่ย <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวไปชมต่อที่บ้านเนาะ
ครับครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวมีที่บ้านอีก
ครับตอนนี้ก็มาบ้านละเดี๋ยวจะลองจดอันนี้นก ฝึกเข้าพเนียดหลายรอบแล้วครับตัวนี้ นี่นะครับเอารอฟังเสียงตัวนี้เสียงหน้าเดี๋ยวต้องรอฟังว่าเป็นเสียงไหน นะครับ นี่ ตัวนู้นหลิ่วเฟืองเสียงโตนะครับจะโตขนาดไหนนะครับรอชมครับ เอาลองดูนะนกไม่เคยจดครูนะครับ จะครูหรือเปล่า อายุดีทั้งคู่เลยใช่ไหมนะ
อายุดีทั้งคู่
เฟืองกี่คำครับตัวนั้น
ตัวนี้เฟืองเยอะ
เฟืองเยอะเนาะ
เฟืองเยอะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้านั่นกระกุก
โอ้ หลายอยู่หลาย
30% ได้ไหมอ๋อได้เฟืองประมาณ 30-40% ครับ แต่ยังไม่เคยเข้าพเนียดเนาะ
ยัง
แต่อายุดีละ
อายุดีแล้ว
ตัวนี้แหละครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ปี
แต่เข้าพเนียด
หลายเที่ยวตัวนี้เข้า
ตัวนี้เป็นนกคุณลุงฤทธิ์นะครับขนาด
ใช่ใช่ใช่
น้าเองเอามาเล่นนะครับนกคุณลุงฤทธิ์นะครับ <laughs> เอารอดูมันจะคูหรือเปล่านกก็ไม่เคย อ้าวคูแล้วนะครับตัวคุณลุงฤทธิ์ตัวนี้เข้าพเนียดหลายรอบแล้ว แย่ก็เอาเลยแต่ยังไม่ติดเฉลย เสียงกลางตัวนี้นะครับนกโทนสีแดงนะครับ
ตัวไหน
เสียงใหญ่มันไม่เคยจดนะครับ แต่เสียงใหญ่เนาะใหญ่บึ้มไหมครับตัวเนี้ย
ไม่เคาะ
ใหญ่เพาะ
เสียงเพาะ
มีคารมไหมครับตัวลุงฤทธิ์ตัวนี้
มีขัดนึง
มีขัดหนึ่งนะครับตัวนี้
มีขัดนึง
ดูละ ตัวนู้นมัน
โอ้ยเนี่ย
แต่นก2 ปีแล้วนะครับนกบนแกว่าต่อได้มายอดเขาเลย ตัวเนี้ย <laughs> ขึ้นไปต่อบนยอดเขาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ชมลายเลยแล้วกันตัวนี้ใครถูกใจก็จัดได้ นี่ครับแปลกหน้าด้วยนะครับ หลิ่วเฟื่อง นะครับ นี่ ตัวลุงฤทธิ์นะครับ ตัวยาวนะครับตัวนี้ทรงปีกกล้วย ตัวนี้กี่กุกครับนะ
หลิ่วเฟื่อง
เฟืองทั้งคู่เลยเหรอตัวนี้ตัวลุง
เออหลิวคำนึงหลิวน้อยไอ้นี่หลิวเยอะ
อันนี้ก็เฟือง อ๋อนี่ อันนี้รูเยอะอันนี้รูน้อยนะครับ แต่จะหนักไปกุกตัวนี้นี่จะผสมกันไปเนาะ นะครับ ราคาตามนกฝึกนะครับต้องตัวนี้ยังไม่เคยเข้าพะเนียดนะครับต้องบอกก่อนแต่ลายโอ้โหแน่นตับ แต่มีพอมีคารมอยู่ใช่ไหมครับ
มันมีอยู่
นี่นะครับ นิ่งแล้วนะครับนกมีเสี้ยนสอด้วยตัวนี้นะครับ
อันนี้ นก2 ปีแล้วแต่ไม่ได้เล่น
นกภูเขาแท้ 100%
เพราะว่าภูเขา100 เซนเลยเนี่ย
พอไปต่อเองกับมือ <laughs> ต่อบนยอดเขาเลยนะครับตัวนี้
ไอ้นี่มันยอดเขาเลยละที่จะไปน้ำตกไอ้นั่นน่ะ
โอ้ขาม ดูครับดูครับลาย ตัวใหญ่ตัวนี้ คามดีจะคูอยู่อยากคูอยู่
มันอยากอยู่
มันอายคนน่ะ
นกมันเคยจด
<laughs> นกมันไม่เคยอ่ะ
นี่ครับไม่ค่อยจดนกนะครับ อ่ะมันเป็นไรนี่ครับดูลาย
ไม่ได้เล่นมันนะ
ครับไม่มีโกหกครับแกว่าเสียงไหนก็เสียงนะเพราะว่ามาเคยมาดูแล้ว
มันแก่ กูว่าในภูมิ
นะอยากคูอยู่นะครับ
มันให้มาทั้งนกทั้งโขงี
น่มีเสี้ยนสอด้วยตัวนี้นะครับเป็นนกภูเขาทั้งคู่นี่นกของลุงฤทธิ์นะครับแกไปแบ่งมาแต่แกก็จะแบ่งครับแกไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่นะครับลายตัวนี้โทนแดงตัวนี้จะ นี่นะครับดูคาม <laughs> คามวูคามหนาครับตัวนี้ ตูดเหลือง ตัวนี้เป็นแดงแดงแป๊ดเลยนะครับตัวนี้ แต่ปากเบาใช่ไหมครับนะตัวนี้
อ่า
ปากเบาเนาะ ตัวนี้คูละให้ได้ยินละนะมันก็อยากคูนอายคนนะ ทำท่าอยู่
มันก็อยากอย่างนั้นแหละ
แต่ครูเองนี่ครูทั้งวันเนาะอยู่เนี่ย
มันก็คูอยู่เรื่อยแหละ
เพราะว่า นกแบ่งไว้สองบ้านส่วนมากจะอยู่นู่นเนาะอยู่นาเนาะ <laughs> อยู่
ถ้าอยู่โน้นแล้วมันจะได้ฝึกไงอยู่ในนี้ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามา <laughs> มาก็ป๊บแป๊บป๊บแป๊บกลับป๊บแป๊บ
ใช่ นั่นแหละครับนี่ครับท่านใดสนใจตัวนี้นะ ลาย ผ่านตัวนี้จัดไปแน่นอน <laughs> ท่านใดสนใจ นะครับหลิ่วเฟือง
เสียงโตเสียงค่
เสี ยง
อนข้างใหญ่
เอาอย่างนี้เสียงกลางปีนใหญ่ดีกว่าเนาะ
กลางไปหาใหญ่
แต่เสียงมันกว้างเสียงมันโป่งนี่นะครับ
เสียงกว้าง
ดูหัวเหมือนริวตันนะครับแต่เป็นหลิ่วเฟือง
แรก
ก็นี่เนี่ย
อ๋อไอเนี่ยนะ
โอ้
ถึงใหญ่กว้าง
ซึ่งอ้าวพี่นัทได้ยินแล้วว่าไง
ถึงใหญ่กว้างไอ้ตัวเนี้ย
ใหญ่ปง
แต่ตัวนี้เนี่ย
อ้าวนี่อ้าวเสียงใหญ่
ไอตัวตรงนี้นะ
พี่ณได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
มันได้ยินอยู่เรื่อยแหละ
โอเคไม่กลางไปใหญ่แต่ใหญ่เลยใช่ไหม
อย่างใหญ่เลยแล้วไม่กลางไม่ใหญ่แล้วใหญ่เลยแล้ว
<laughs> โอเค นี่ตัวนี้เสียงกลาง
กลางไปหาใหญ่ใหญ่เลยมันต้องโอ้โห
มันหายากไหมใหญ่
ใหญ่ถือว่าใหญ่อ่ะ
มันก็เพาะเนาะ
แต่มันเพาะ
แต่ใหญ่พอสมควรแหละเนาะโอ้เอาโอเคมันอยากคูมันอาย
แต่มันผ่านเพาะ
อุ้ย นกปีกว่าไม่ใช่แค่ไหนริวอ่ะ
กับปีกว่าแต่เข้า2
นกปีกว่าแล้ว
ตัวเนี้ยเหรอ
ปีนี่ไง
ปีจะเข้า2 ปีแล้วเนี่ย
จะเข้า2
ไม่มีเวลาฝึกนกมันก็ค่อนข้างหลายตัวแล้วเอาไว้แยกบ้านไว้ด้วย นี่มีเสี้ยนสอด้วยนิ่งแล้วนะครับนก ภูเขาแท้เลยตัวนี้ ไปต่อได้เองกับมือ
บนยอดเขาเลยละไอ้เนี่ย
นี่ครับอาหารก็มีข้าวเปลือกนะครับ เอาโอเคนะครับท่านใดสนใจ
แล้วมันจำเขาไล่ขอซื้อกูยังไม่เสีย
ใครไว้ใครได้ครับแล้วก็หลิ่วเฟืองตัวแรกนะครับ ตัวนั้นได้เฉลยแล้ว กำลังดาวรุ่งครับ ตัวนี้จะเย่เศร้าก็เอาเลยแต่ยังไม่ทันติดเฉลยแต่เข้าพเนียด หลายรอบครับนี่ครับลาย
ออกเนียดง่ายเนียดหลายเที่ยวแล้ว
แย่ปากเบาดีนั่นนี่เบาไม้ดี โอ้นกลุงฤทธิ์ใช้ได้ผมเคย เล่นใช้ได้ใช้ได้
ลงฤทธิ์ แบ่งเข้ามา เล่นตอนนั้นเราไม่ได้คิดจะฝึกไอ้นั่น
ตอนนั้นไม่มีนกเล่นก็เลยไปแบ่งแกมาเนาะตัวเนี้ยอ้าวโอเคคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดสนใจ ชอบตัวไหนนะครับมีประมาณ 3-4 ตัวนี่แหละ นี่นะครับอกมีเส้นสอตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกโทนแดง ท่านใดชอบ อันนี้ไปก็ เล่นได้ตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องไปฝึกเอาแต่ก็นกอายุดีไม่น่ามีปัญหาครับ เข้าหน้าเข้าตาก็เริ่มแขวนต้นไม้ได้เข้าพเนียดละแต่ตัวนี้มัน เคยเข้าพเนียดหลายรอบแล้วครับ นี่นะครับ สมบูรณ์เล็บเล็บ โอ้ตัวนี้ เล็บฝั่งนั้นจะหักนะครับนั่นนั่นนั่น นี่นะครับ ทางซ้ายจะหักนิดนึงนะครับ ใดไม่ตินะครับ น่าจะ โดนกงนี่แหละครับ <laughs> ตอนได้มาใหม่ๆ ที่นกมันก็ดื้อปกตินะครับ ดิ้นกัน ถูกอะไรหักเนี่ยนะครับ นั่นนะครับ เล็บนิ้วนางนะครับหักข้างหนึ่งตัวนี้สมบูรณ์ดีอ้าวโอเคครับต้องบอกละเอียดนะครับท่านใดไม่ติก็จัดไปราคาก็ตาม เนื้อผ้าตามสภาพนกนะครับตัวนี้ราคาไม่สูงตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ
เสียงอะไร
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มีกุก